ก่อนจะไปเช็คดวง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่หมอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนค่ะ มาดูสภาวะโดยรวมของชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การเรียนของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะในเดือนสิงหาเนี่ยจะต้องระวังนะคะเพราะว่าเปิดได้ไพ่ใบเลิฟนั่นหมายถึงว่า คุณเนี่ยอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเดือนสิงหาคุณอาจจะไปทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องความรักมากกว่า เพราะว่าการเรียนน่ะ ในเดือนสิงหามันให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีก ดวงหนึ่งหรืออีกราศีหนึ่งที่ดวงการเรียนอาจจะต้องอยู่กับบ้านเรียนออนไลน์นะคะเพราะว่าคุณเริ่มเบื่อและคุณเริ่มหันเหไปสนใจด้านความรักแทนซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยค่ะไปตกหลุมรักแล้วกลายเป็นว่าไม่สนใจเรียนนะคะไพ่ใบเลิฟเนี่ยน้องๆหักห้ามใจกันนะคะเพราะว่า ได้เจอคนถูกใจ <laughs> อาจจะหลงลืมเรื่องการเรียนไปหรือเปล่าไม่รู้นะคะดวงการงานสำหรับคนที่ว่างงานนะคะไพ่ใบนี้ค่ะบอกว่า คนที่ว่างงาน คุณอาจจะต้องรองานต่อไป รออย่างมีความหวังช่วงบั้นปลายคือช่วงปลายปลายเดือน จะได้รับข่าวจะมีคนติดต่อหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานมาให้รวมถึงอาจจะมีโอกาสได้งานช่วงต้นเดือนคุณอาจจะใจเสียหน่อยนึงนะคะอาจจะแผ่วๆว่าเอ้ยจะได้งานไหมนะเดือนนี้นะคะอาจจะได้คำตอบช่วงปลายเดือนนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอคอยอย่างมีความหวังนะรอไปก่อนค่ะดวงท่านที่ทำงานประจำค่ะโอ้ยคุณมีเกณฑ์ถูกเหยียบย่ำน่าดูเลยค่ะ เดือนสิงหานี้เนาะ ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ถูกเหยียบย่ำ คุณอาจจะเป็นจุดบอดในทีมหรือเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะแต่คราวนี้คุณจะเป็นจุดบอดได้ไม่นาน เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะลุกขึ้นสู้คุณแผ่วแค่ช่วงต้นเดือนพอช่วงปลายเดือนคุณมาแรง เหมือนคนหลับแล้วอยู่ๆก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคนที่ทำงานประจำอ่ะโดนเล่นงานแหละช่วงต้นเดือนน่ะต้นเดือนแรกเนี่ยโดนเล่นงานเต็มๆราคาน่วมเลยค่ะ แต่พอปลายคุณลุกขึ้นสู้แล้วคุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ใครที่กำลังเหยียบคุณอยู่เนี่ยจะทำอะไรคุณไม่ได้ในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ต่อสู้ต่อสู้นะสู้ๆนะคะ <laughs> ต่อไปคนที่ พ่อค้าแม่ค้าธุรกิจส่วนตัวทั้งหลายนะคะ มีช่องทางค่ะเดือนสิงหาพอมีช่องทางให้คุณสามารถเปิดสร้างรายได้บ้างเปิดได้บ้างแล้วนะคะแต่ยังไงก็ต้องถูกกำหนดระยะเวลาอยู่ดียังเปิดได้ไม่เต็มที่ค่ะแต่ว่าคุณเนี่ยจะมีโอกาสในการขยับขยายร้านค้าของคุณในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นคุณสามารถ หาทิศทางได้หรือค้นพบอะไรบางอย่างในตัวคุณที่คุณอยากจะเพิ่มเติมธุรกิจ คุณจะมีโอกาสในเดือนสิงหาเนี่ยค่ะคุณมีโอกาส เพิ่มได้คิดค้นหรือค้นพบไอเดียอะไรใหม่ๆที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจของคุณที่มันกำลังเงียบและนิ่งณตอนนี้นะคะเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับชาวราศีมีนในเดือนสิงหานี้ค่ะธุรกิจบางอย่างหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยดูมันเงียบมันซบเซาแต่คุณจะได้โอกาสตรงนี้ค่ะ เป็นพลังงานบวกก็คือเหมือนเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็คุณจะฟาดหลังจากนั้นคือคุณจะฟาดธุรกิจของคุณคุณจะรับรับรับอย่างเดียวเลยฮะดังนั้นในเดือนสิงหาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยได้โอกาสใหม่ได้คิดอะไรใหม่ๆหรือคิดอะไรแปลกๆคุณมีไอเดียแปลกๆที่จะทะยานสู่น่านฟ้า <laughs> ที่จะพลิกธุรกิจของคุณจากร้ายกลายเป็นดีได้ในอนาคตค่ะ ใช้ไรค่ะใช้ไรค่ะเดือนสิงหาราศีมีน <laughs> นะคะ ด้านการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ คุณอาจจะต้องถึงขั้นขายทรัพย์สินบางอย่างออกไปในเดือนสิงหาขายไปแล้วก็ได้มาเพื่อที่จะต่อยอดธุรกิจเพื่อที่จะต่อยอดชีวิตต่อยอดเงินของคุณฮะการเงินเนี่ยค่ะอาจจะต้องพบเจอกับอุปสรรคแต่คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ขายไปนั้นน่ะกลับคืนมาในอนาคตเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ขาย <laughs> ขายทรัพย์สินทิ้งขายอะไรบางอย่างทิ้งแล้วก็หรือไม่อาจจะเลิกกิจการหรือขายกิจการไปเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะในดวงการเงินส่วน โชคลาภนะคะดวงของโชคลาภ โชคลาภตัวนี้ค่ะ เล็งดวงชะตาคุณอยู่นะ โชคลาภเนี่ยเล็งดวงชะตาคุณอยู่จะเข้าหรือไม่เข้าดีจะเข้าหรือไม่เข้าดี <laughs> แม่หมอสรุปให้แล้วกันว่าโชคลาภเดือนนี้ไม่เข้าเพียงแต่เล็งดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าจะได้อาจจะได้ช่วงปลายปลายเดือนซะมากกว่าในเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะได้มาจากแบบเพื่อนยุให้ซื้อนิดนึงเอานิดนึงเถอะไหนๆก็ไหนๆละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือลองดูได้แต่ถ้าเอาจริงยังยากอยู่นะคะ ต่อไปดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ ด้านความรักของชาวราศีมีน ท่านที่โสดนะ ดวงคนโสด พบแต่คนไม่ดี ดวงคนโสดสิงหาเนี้ยจะพบแต่คนไม่ดีหรือว่าเอาทำพันไม่ได้ <laughs> รู้จักไหมคะเอาทำพันไม่ได้ <laughs> คนใต้เขาจะเรียกว่าเอาทำพันไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมากในเดือนสิงหาใครเข้ามาก็ยังเอาทำพันไม่ได้อยู่ดีศัพท์ใหม่ <laughs> ศัพท์ใหม่วันละคำเอาทำพันไม่ได้ อย่าไปยุ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนนะคะ ความรักของคนโสดในเดือนสิงหาเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนเป็นคนที่มาแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะดวงคนมีแฟนแล้วจะเป็นอย่างไร ให้ระวังเกณฑ์การถูกหึงหวงจากคนรักของคุณค่ะ เดือนสิงหาคมเนี้ยคุณไม่รู้เลยนะว่าคุณจะสวยเป็นพิเศษหล่อเป็นพิเศษหรืออะไรยังไงมันทำให้คุณเนี่ยถูกหึง คนรักของคุณจะหึงหวงแล้วก็มีความ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณมีความเป็นห่วงก้างไม่ยอมให้คุณเดินจากไปไม่ยอมให้คุณไปไหนนะคะแล้วก็จะมีการยื้อไว้ยื้อกันไว้ยื้อกันไปกันมาเพราะว่าสิงหาคมมีเกณฑ์เลิกลาเกิดขึ้นแต่คู่ของคุณคนรักของคุณไม่ยอมให้เลิกก็เลยมีเกณฑ์ยื้อกันไปยื้อกันมานะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณสวยเลือกได้หรือคุณพอแล้วเบื่อแล้วเราจะเดินจากไปแต่คนรักของคุณเขาไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังการทะเลาะ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นค่ะส่วนคนที่ มีครอบครัวนะมีครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ คนที่มีครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วค่ะดวงความรักค่อนข้างที่จะลงตัวนะลงตัวไม่ขัดแย้งต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง เหมือนให้กำลังใจสอดคล้องกันได้ดีในเดือนสิงหาเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันดังนั้นแล้วเนี่ยปัญหาอะไรที่มันเกิดคือคุณทั้งสองพยายามไม่ให้มันเกิดแล้วก็ควบคุมเหมือนพยายามไม่ให้สูญเสียในเรื่องของครอบครัวไปพยายามที่จะให้สามัคคีกันให้มากที่สุดเนาะ เหมือนเป็นช่วงของการต่อสู้ไปด้วยกัน จุดนี้จะทำให้คุณรักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันที่ สุขภาพดวงด้านสุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพของชาวราศีมีนค่ะดวงด้านสุขภาพ ค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะแม่หมอก้อยคิดว่าคุณ ชิลค่ะคุณอยู่ได้คุณไม่มีเกณฑ์ ในเดือนสิงหาคุณไม่มีเกณฑ์ติดโรคร้ายนะคะ อาจจะเป็นราศีเดียวก็ได้นะที่ไม่มีเกณฑ์ <laughs> เพราะราศีอื่นที่ดูมาก็มีนะ อันนี้ค่ะคุณมีความสงบแล้วก็คุณมีความเหมือน เขาเรียกว่า ป้องกันตัวเองดูแลคนตัวเองแล้วก็อยู่คนเดียว แต่คุณอาจจะมีเกณฑ์กักตัวนะคะกักตัวแต่คุณไม่เป็นค่ะ แล้วถามว่าสุขภาพด้านอื่นล่ะคะมีไหมสุขภาพด้านอื่นนิดเดียวก็คือให้ระวังภาวะโรคซึมเศร้าโรคคิดมากวิตกกังวลเกินความเป็นจริงนะเพราะว่าทั้งที่ดูโดยสภาพโดยรวมแล้วชีวิตของคุณในเดือนสิงหาค่อนข้างโอเคนะพอค่อนข้างโอเคอะค่ะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยวิตกกังวลไปเองวิตกกังวลเยอะเกินไปจนเกิดสภาวะ คิดคนเดียวซึมเศร้าได้นะคะให้ระวังส่วนนี้ ส่วนในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังหรือดวงด้านอุบัติเหตุนะคะ ดวงด้านอุบัติเหตุมีนะ ก็คือเหมือน เขาห้ามเดินทางอะ ราศีมีนห้ามเดินทางในเดือนสิงหานะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเหมือน อาจจะต้องถูกจับ <laughs> ทำไมมันออกมาแบบนี้ราศีมีนอาจจะต้องถูกจับหรืออาจจะต้อง เกิดการทำผิดกฎหมายทำอะไรไม่ดีเกิดขึ้นได้โดยไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นราศีมีนในเดือนสิงหาอย่าเพิ่งเดินทางไปไหนไกลๆนะคะคุณอาจจะไปทำผิดกฎจราจรหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้เพราะมันมีเกณฑ์โดนจับ อาจจะเกี่ยวกับกฎจราจรเนาะคิดบวกไว้ก่อน <laughs> นะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางที่อาจจะต้องมีเรื่องมีความมีคดีความเกิดขึ้นได้นะคะก็ดูแลตัวเองแล้วกัน <laughs> ทำบุญเนี่ยค่ะ แม่หมอก้อยดูตามไพ่นะการทำบุญเพราะไพ่ก็บอกได้หลายอย่างมากมาย จริงๆแล้วว่าการทำบุญเนี่ยเหมือนว่าให้ทำบุญกับตัวเอง <laughs> เพราะว่าเหมือนให้เก็บเงินเก็บออมไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะเขาให้ทำบุญกับตัวเองโดยการออมเงินออมทรัพย์ให้กับตัวเองนะคะ อย่าไป ใช้จ่ายหรือไปหลงระเริงกับสิ่งที่มัน ไม่ควรหรือไป บริจาคผิดที่นะคะเพราะว่าเนี่ยไพ่บอกว่าให้ทำบุญกับตัวเองมากๆเก็บเงินเก็บออมให้เงินกับตัวเองค่ะเก็บไว้ในยามจำเป็นในยามอนาคตแบบนี้ไม่รู้เรียกว่าได้ทำบุญหรือเปล่าเนาะแต่มันก็ต้องทำบุญให้กับตัวเองนะก็เรียกได้เนาะแบบนี้ <laughs> เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอราคาประหยัดค่ะแม่หมอก้อยทิ้งคอนแทคไว้ให้ได้แล้วนะไว้ให้แล้วนะคะ การดูดวงเนี่ยแม่หมอก้อยจะตั้งวันเดือนปีเกิดเป็นหลักนะไพ่เนี่ยจะใช้น้อยมากเลยแต่ก็จะใช้บ้างแหละค่ะบางคนก็ไม่ใช้เลยแล้วแต่ละบุคคลจะดูที่แตกต่างกันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ